ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบพลอยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะกลับมากับการเล่น Free Fire กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งเกม Free Fire เนี่ยพลอยเนี่ยก็คือแบบ ไอตอนที่พลอยเล่นแบบล่าสุดเลยอะแบบเล่นแบบ เขาเรียกว่าไงอะ เล่นแบบแทบทุกวัน นั่นแหละ คือแบบ เอาง่ายๆเลยนะ คือเป็นเกมโปรดพลอยเลยอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้โปรดมาก แต่ก็เล่นบ่อยนะคะ ในช่วงนั้นก็คือ คลิป ที่พลอยเล่น Free Fire นั่นแหละค่ะ ที่อยู่ในช่องนั่นแหละ คือคลิป เดียวนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่พลอยแบบเล่น Free Fire เนาะ ก็ผ่านมาหลายเดือนละ ถึงปีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ที่เล่นเกมนี้นะคะ แต่ว่า พลอยก็เข้ามาเล่นอยู่นะ คือเข้ามาเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ย แต่ว่าเวลาที่ไม่ได้เล่นกับเพื่อนเนี่ยก็ ไม่ได้เล่นนะคะ ก็แบบ คือเพื่อนก็ไม่ได้ชวนบ่อยด้วยไง ก็นานๆทีชวนทีอะไรประมาณนี้ ซึ่งแล้วพลอยก็มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังด้วยค่ะ คือวันเนี้ย พลอยอะ ได้ถ่ายคลิปไป3คลิปด้วยกันแล้วนะคะ แต่ว่า เฮ้ย เรื่องเศร้ามากเลย คือพลอยลืม เปิดไมค์นั่นเองค่ะ เลยก็คลิปพังเลยนะคะ 3คลิปไม่ได้ลงในช่องค่ะทุกคน อะไรเนี่ย ก็โอเค เดี๋ยวพลอยจะลงตรงนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเสียงเกมมันจะดังเกินไปหรือเปล่านะคะ ถ้าดังเกินไปก็ขอประทานอภัยด้วยเนาะ โห คน ลงเยอะมาก เราจะไปตรงนี้นะคะ เราไม่ชอบ ฝูงชนนะคะ อุ้ย มีคนด้วยจ้า มีคนด้วย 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 เขาจะฆ่าหนูไหมเนี่ย หนู หาปืนแป๊บ อู้ ได้ปืนมาแล้ว1อัน อู้ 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 คนอยู่ไหน อู้ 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 ตาย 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 นั่นไง โอเค มาอีกรอบนะคะ เฮ้ย พวกเธออย่าเพิ่งฆ่าฉันไวนะ วิ อันนี้มันขยับได้ด้วยเหรอ หรือมันเป็นคนอะ วิ ตัง <laughs> ตัง นี่แน่ เอ้า เร็วไป มีคนลงตรง เดียวกับเราด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะไปทางนี้ค่ะ เราจะหนีนะคะ โอ้โห แกอย่าเพิ่งฆ่าเรานะ จะเป็นอะไรที่อารมณ์เสียมากเลยถ้าแกฆ่าเรา ไป เอ้า วิ่ง หาทางขึ้นแป๊บ หวังว่าคราวนี้จะไม่ตายเร็วเหมือนครั้งที่แล้วนะคะทุกคน อุ๊ย เจอคน ว่าพลอยได้ตายเร็วแน่เลยอะ โอ้ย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 โอ้โห ตาย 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 แต่ตายแน่เยื่อ โอ้สุดยอดเลยพลอย โอ้ โอ้สุดยอดมากพลอย โอ้ โอ้มีคนมาด้วย ชิมิ ชิมิ โอ้ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเกมเนี้ย ดูหนีก่อน หนีแป๊บ โอ้โห โห เก่งเหมือนกันนะเนี่ยพลอยเอ้ย อุ๊ย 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 น่ากลัวเนี่ย อุ้ย โอ้ย โอ้จะตายแล้ว จะตายแล้วนะคะทุกคน โอ้ย มันจะมาดักตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย อาจจะเงียบบางทีนะคะ เพราะว่า กลัว อุ้ย มันไปไหนแล้วล่ะ นู่นไง ตัวต่อตัวไหมเธอ น่ากลัวมาก เราเข้าวงดีกว่า หนีเข้าวงแม่งเลย อันตรายเด้อนี่ โอ้โห ฆ่า3ตัวเลยเหรอ เจอคนแล้ว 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 ไม่อยู่แถวนี้แล้วมั้ง หวังว่าไม่มีคน วิเกาะซีว้าวว้าวว้าว ว้ายว้ายโอ้โห โอ้โห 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 เก่งมาก โอ้โห โอ้โห เก่งมาก โอ้ตาย <laughs> โอเค แค่นี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย